ว่าอะไรนะ
ชนเรา ถ้าว่าได้ยางไก่จะนะบ่ไปหรอก
อะไรวะ
ชีวิตว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะ
น้อยละ
เดินไกลตั้งแต่แก่ง
บ้านอยู่ บักอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ เรียกยาก
มีต้องมีรถเข็นให้เราสำรอง
มันคล้ายๆผีขวด
แกงกันโย
เราบ่กล้านั่งคือเก่านะ ก็สิบ่ยอมรับว่าเราถึงขั้นนั่งรถเข็นแล้ว
ไปโรงพยาบาลได้ยังถึงไม่ยังเนาะ ใจแล้วเสีย
ผู้ชวนอย่างมันบ่ตายคือบ้านเราเนาะ
แต่คันไปเที่ยวห้างนี่เหมือนเนี่ยเขามีรถเข็นให้นั่งเนี่ย
น้ำมันไล่ไกลๆน้ำมันไกลน้ำโขง
ถางป่า
ภาษาว่าสกายวอล์กก็เรียกคนมาได้เนาะ
วันหนึ่งก็ได้มาน้อยได้ค่ะ
โอ้ยไปเดี๋ยวอ้อมไปเดี๋ยวอ้อม เที่ยวละ100แล้ว
ไหลผ่านมาจากประเทศลาวนะครับ ตรงนี้ ทางซ้ายมือก็ลาว
ตอนนี้โกก็อยู่ที่ภูผาใหญ่จังหวัดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ที่นี่จะเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดเลยนะครับ แห่งใหม่เลย ที่มีสกายวอล์กแบบพื้นกระจกนะครับ ให้เราเดินไปชมวิวแม่น้ำกันนะครับผมด้านล่างจะเป็นแม่น้ำโขงมองเห็นประเทศลาวอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านในครับว่าเป็นยังไง ที่นี่นะครับพอเรามาถึงแล้วนะครับ ผมด้านล่างนะครับ ก็มีรถสองแถวให้นั่งกัน ซื้อตั๋วคนละ 20 บาทนะครับผมแล้วก็พอขึ้นมาปุ๊บเขาจะมีรองเท้าให้เปลี่ยนคู่ละ 30 บาทนะครับ สำหรับเดินในพื้นกระจกของสกายวอล์กนะครับ
เข้ามาแล้วพร้อมแล้วก็เข้าเลยนะครับ เอารองเท้าสวมครับรองเท้าของท่าน เดินไปจุดแรกนะครับมีแม่น้ำโขงนะครับไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ
มันไม่มีคลื่นเจ๊ก
น้ำโขงก็ไหลมาจากประเทศลาวนะครับ
ใช่ตรงนี้ไม่มีคลื่น
ฝั่งซ้ายขวาน้ำโขง คือของเรานะครับ
เรามาแวะก่อนพรุ่งนี้ แวะไม่ได้
ต่อไปจะเป็นการเดินเข้าในสกายวอล์กนะครับ
นี่คือบรรยากาศนะครับ
ป้องกันกระจก มีรอยขีดข่วนของบนกระจกนะครับฉะนั้นต้องรักษาความสะอาดด้วยกันนะครับเพราะกระจกสกายวอล์กนั้นเป็นของทุกคนนะครับ ฉะนั้นต้องช่วยกันรักษา
ส่วนใหญ่จะเป็นวิวถ่ายรูปกัน ถ้ามองมาทางนี้นะครับ มันจะเป็นประเทศลาวทั้งหมดเลย ทั้งแถบนี้ครับ ฝั่งลาวทั้งหมด ที่โกยืนนะคือฝั่งไทย ฝั่งไทยเนี่ยเกาะเนี่ยข้ามไปคือเป็นลาวเลยนะครับ ตรงนี้ลาวเนี่ยไทย นะครับ
ไปมาโตได้แล้ว
ได้ครับ
ไป
ไปได้หมด
พ่อ
ไปกลาง
ไม่ต้องมองข้างล่างไปเลย
เดี๋ยวโกจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าถ้าเราขึ้นมาแล้วอ่ะ มันรู้สึกเสียวๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวบรรยากาศที่เวลาเราเดินมาแล้วเรามองที่พื้นจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดู
มุมเนี้ยมุมเนี้ย นั่งนี้